ไปพี่น้อง ก็ไม่รู้มันจะมีแดดจริงจังหรือเปล่าเนาะพี่ศิรัตน์ก็ จะมาใส่ปุ๋ยเพื่อนๆใส่ปุ๋ยอะไรใส่ปุ๋ยพืชผักเนี่ยเห็นป่ะ มะเขือเทศพี่ <coughs> วันนี้จะใส่ก็คือ ปุ๋ยเนาะ นี่เขาติดลูกออกผลอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆพี่ก็ต้องใช้แคลเซียมนะเป็นตัวเร่งนะเวลาที่เขาติดดอกออกผลแคลเซียมของพี่ก็มาจากเปลือกไข่เนาะเปลือกไข่อันนี้น้ำปลาร้าเด้อเพื่อนๆ พี่จะผสมอย่างนี้เพราะว่า ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีแดดทั้งวันไหมนะเพื่อนๆพี่ศิรัตน์ก็จะใส่แบบนี้เด้อ เนี่ย ใส่ไปเลย ตามโคนต้นเนาะ แล้วก็มีพริกเนาะอันนี้เดี๋ยวเรา <coughs> รดน้ำลงไปนิดหน่อยเดี๋ยวเขาก็ลงดินเลยเพื่อนๆนะคะ ก็จะแบบนี้เนาะ เนี่ยมันจะลำบากนี่แหละเพื่อนๆนะคะปลูกผักต่างประเทศอะ อากาศมันเป็นอย่างเงี้ยใส่ปุ๋ยยากนะเพื่อนๆเนี่ยเราไม่แน่ใจมันจะมีแดดทั้งวันไหม นะคะเนี่ย มันทำยากเพื่อนๆ ไป นี่อันนี้ก็พริกพี่เนาะ พรวนดินไว้แล้วนะคะใส่ไปเลย นี่ เปลือกไข่ แต่เปลือกไข่ของพี่นะมันเป็นเปลือกไข่ที่เป็นเปลือกไข่ต้มเด้อมันจะมีเนื้อไข่อยู่นะอันนี้ ก็เป็นโปรตีนเลยเนาะนี่เอามาใส่พืชผักตอนเนี้ยดีนะคะตอนที่เขาติดดอกออกผลนี่ ใส่ไปเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเรารดน้ำนิดหน่อยนะคะเพราะว่า เมื่อวานมีแดดแต่วันนี้ไม่มีแดดอีกแล้วเพื่อนๆนะ ทำท่าเหมือน ไม่โอเคเนาะไม่ค่อยแดดจริงจัง <laughs> เนี่ยก็ประมาณนี้แหละเนาะ เวลาใส่ปุ๋ยนะตอนที่เขาติดดอกออกผลอย่างเงี้ย นะคะ คือถ้ามันเป็นลักษณะนี้นะถ้าเราเอา ฮอร์โมนไข่มาฉีดพ่นนะโอ้โห เพี้ยมาเพียบ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าเด้อ